ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านวันนี้ผมอาจารย์อ้นสิบแต้ม มาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับวันนี้ก็ได้เสื้อจาก เอฟ ซี ทางบ้าน ตัวใหม่เลยครับล่าสุดได้ใส่มาวันนี้ก็จะมาพยากรณ์ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเดี๋ยวมีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเดี๋ยวจะมาปรึกษาหาครรลองชีวิตนะครับก็เดี๋ยวสักครู่นะครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะอาจารย์
ได้ยินไหมครับ
ค่ะ
ครับเอ่อวันนี้ต้องการดูดวงใครครับ
หนู อยากแบบว่าอยากมีรายได้เสริมอะอาจารย์หนูต้อง อยากดีให้ให้ชีวิตดีขึ้นอะหนูต้องแก้ไขตรงไหนอะ
ครับเดี๋ยว เกิดวันอะไรนะครับ
หนูเกิดวันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสที่เท่าไหร่นะครับ
วันพฤหัสที่สิบสี่ค่ะ
เดือนอะไรครับ
เดือนตุลาค่ะ
สิบสี่พศอะไรนะครับพศอะไรครับ
สองห้าสามหกค่ะ
ปีละกานะครับเดี๋ยวคำนวณแป๊บนึงนะครับ อันนี้ก็จะสามสิบเต็มตุลานี้นะครับ
ค่ะ
สี่เจ็ดสามหกสองห้า เกิดพฤหัสภพจุติดาวตกฟากดาวอังคารมหาภุ สามสิบ สิบสามสิบมหาภุ ตกผู้ใหญ่ การเติมเต็มชีวิตคือแล้วตอนนี้มีแผนที่จะทำอะไรไหมครับย่างสามสิบเนี่ยครับ
หนูเหรอ
ครับ
หนู หนูก็ไม่รู้แต่หนูอยากหาอะไรทำเพิ่มอ่ะหนูก็ยังไม่รู้ว่าหนูจะต้องทำอะไร ไปทางไหนอะค่ะ
คือนะตอนนี้ทำงานทางเดียวเหรอครับ
ก็มีเสริมมีเสริมอยู่ค่ะ
อืมการเงินยังไม่คล่องหรือว่ายังไงครับ
ค่ะมันยังไม่คล่อง
แล้วที่เราอยากจะเสริมเนี่ยคือ ว่ามันช่องทางไหนครับคือ อาชีพอาชีพเสริม ที่เราคิดนะครับ
อะไรนะคะ
อาชีพเสริมที่เราคิดอยู่ครับเกี่ยวกับแม่ค้า ออนไลน์หรือธุรกิจแบบไหนครับ
ออนไลน์อะค่ะ
ดวงนะตอนนี้มันทำได้นะครับเพราะว่ามันตกมหาภุ โดยโดยดาวเกิดเรานะครับย่างสามสิบนะครับ
ค่ะ
เราทำถ้าเราคิดเราต้องทำเลยครับเพราะว่าปีนี้ตอนย่างสามสิบเนี่ย มันมันพร้อมที่จะเติมเต็มชีวิตดีนะครับความคิดตกความคิดอยู่จุติการ เติมเต็มชีวิตก่อร่างสร้างสรรค์ที่ดีและดาวเกิดตกฟ้ามหาภุมหาชนก็จะรู้จักเราดีถ้าเราได้ทำเลยแต่ถ้าเรามัว มัวไม่เต็มที่กับมันนะครับมันก็ยังลังเล
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวสามสิบไปแล้วเนี่ย มันจะตกดาวแม่ค้าหลักๆเลยอะยึดอาชีพแม่ค้าคนกลางได้เลยครับสามสิบเอ็ดขึ้นไปครับ ตกดาวศุกร์
ค่ะ
ดาวศุกร์อยู่มหาทรัพย์ ก็การเงินจะดีแน่นอนการค้าขายในอนาคตจะคล่องแคล่วแน่นอนครับ
หนูจะมีโอกาสรวยนะคะอาจารย์
มีโอกาสครับ มีโอกาสสามสิบสามนี่ดวงปังๆเลยครับ
รวยแบบ มีธุรกิจเป็นของตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ก็ถือว่าสามสอง สามสองสามสามนี่จะจะมีการเงินที่ดีและสามารถทำอะไรได้อย่างความคิดนะครับ ดังปรารถนาที่เราอยากจะทำอะครับ ก็คือว่าเราจะเหนื่อย เหนื่อยอีกปีนึง
ค่ะ
คือเราต้องรีบทำตอนเนี้ย ที่เราคิดลงทุนหรือมีโอกาสหาเงินตรงไหนทำเสริมไปเลยครับ
ค่ะ
มีมีเพื่อนร่วมไหมครับ หรือคนเดียวเลยหรือยังไงครับ
ก็ยังค่ะยังคิดคนเดียวยังไม่รู้ว่าจะจะขายไม่รู้จะปรึกษาใครด้วย
อืม
ไม่รู้ว่าจะเริ่มทำอะไรแต่ว่าในใจคือคิดอยากจะมีรายได้เสริมแต่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อาชีพที่ทำอยู่อะครับ
อันนี้ก็อาชีพที่ทำอยู่ขายโทรศัพท์
ขายโทรศัพท์
ทำร้านโทรศัพท์
คือ
ใช่ค่ะ
เราเป็นพนักงานเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นพนักงาน
แล้วเรามีโอกาสสามารถที่จะแบบ control รับ คนนู้นคนนี้เป็นธุรกิจของเราเองไหมครับ แบบ เป็นแม่ค้าคนกลางกินกำไรส่วนต่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนว่าเรามีกำไรที่จะอันนี้ไหมอะเหรอคะ
ครับ หรือหรือเรารับเครื่องจากคนที่รู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ย เรามาสามารถ ใช้ทุนตัวเองอะ จับมาแล้วก็หาคนที่รู้จักปล่อยด้วยตัวเองอะไรเงี้ยครับ ปล่อยสินเชื่ออะไรเงี้ยครับ ให้เชื่อให้ส่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถทำได้ไหมครับ
พี่สาวของท่านเหมือนว่ารับจำอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ครับ รับจำหรือว่าเราให้คนผ่อนนะครับ เราหาเครื่อง
ให้คนผ่อนนี้เป็นหนูทำให้กับพี่สาวอยู่อะค่ะ
อ๋อ เพราะว่าดวงเราก็ทำได้ไงครับ เครื่องมือสื่อสารเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ ดวงที่ตกฟากไปดาวอังคารเนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้าเราทำด้วยตัวเราเองอาจจะดีเหมือนกันครับ ธุรกิจตัวเองนะครับ เกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารหรือธาตุเหล็กโลหะเนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้าเรายืนด้วยดวงเราเนี่ยเหมือนเหมือนพี่สาวเขาก็พึ่งดวงเราอ่ะ เราก็ทำให้เขาได้นะ เราเราเติมเต็มด้วยตัวเองดีครับ ถ้างั้นเรามีช่องทาง ไหนไหมครับที่จะทำ นะคะ
แต่ว่ามันก็มีมันก็ผิดกฎหมายก็แอบกลัวบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เหมือนจะรับมาแต่ว่าไม่ได้มีหน้าร้านนะคะเหมือนขายออนไลน์กับคนรู้จักอะไรเงี้ยมันก็จะไปได้
ครับ อันนี้ก็ อยู่ที่ความคิดเราครับ มันทุกอย่างเราคิดแล้วเราทำอ่ะ มันประสบความสำเร็จอยู่แล้วครับ เพราะว่าความคิดเราไปสร้างสรรค์อยู่แล้ว แต่เราอะอะไรที่ท้าทายเราชอบอยู่แล้วเราทำได้ครับ
ชอบอะไรที่มันท้าทายแล้วมันได้เงิน
ครับอะไรอะไรที่มันท้าทายเนี่ยเราทำได้ครับ เราเราไม่ได้กลัวมันหรอก เราชอบอยู่แล้ว เราใจเราก็เหมือนผู้ชายอยู่แล้วแหละ มีใจโจโลใจกล้าใจถึงใจไว มุทะลุดุดันอยู่แล้ว ครับทำได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ณตอนนี้คือขายโทรศัพท์ก็เป็นอาชีพหลักใช่ไหมครับ
ก็มีแอบอ่าทำไอ้นี่ด้วยเหมือนเอารถไปให้เช่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็ดีนะครับ เพราะว่าตกเครื่องเหล็กโลหะตามดวงที่ตกฟากเนี่ยครับ
ค่ะเหมือนก็ทำไปเรื่อยอะค่ะอาจารย์
ครับ ก็ก็ก็ดีครับ เสริมได้หลายช่องทางการเงิน
ก็เปิดก็แอบอ่าปล่อยกู้บ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เต็มที่
อืม นี่แหละมันถือว่าอยู่ในจุดที่ดีแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็มีหลายหลายหลายช่องทางนะครับ อาชีพเราเงินก็มาสามสี่ทางแล้วนะครับณตอนนี้
ใช่
คือเป็นคนใช้เงินเยอะเหรอครับหรือครอบครัวใช้เงินเก่ง
จ่ายเยอะ รายจ่ายเยอะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายจ่ายของครอบครัวนะ
ครับรายจ่ายเยอะนะครับ
ค่ะเดือนก็ประมาณสามหมื่นกับสี่หมื่น
เดือนนึงตกสามถึงสี่หมื่นโอ้โห
ใช่
รายจ่ายถือว่าสูงมากเลยครับ
ใช่
ก็ถือว่า
ก็เลยต้องเหมือนคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำอะไรเพิ่มอะไรเงี้ย
ดี ครับ
ผมยากเลยค่ะ
เราใช้ความคิดเราให้ดีให้รอบคอบครับ วิเคราะห์ให้ดี แล้วก็ตัดสินใจทำมันเพิ่มเติมไปเพิ่มจำนวนไปครับ เดี๋ยว
สายทางนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ดวงเราตอนนี้มันส่งเสริมอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เดี๋ยวหลังวันเกิดเนี้ยมันจะเน้นคำพูดเราแหละคำพูดเราต้องพลิกแพงลิ้นนี่ต้องพลิกพับพลิกพับเลยนะครับ ต้องทันใจแล้วพูดจานี่ต้องโน้มน้าวให้เก่งกว่านี้ หรือมีคนแก่คนเฒ่ามาช่วยเหลือก็ได้ ปีหน้าหรืออาจจะได้โชคแบบไม่ได้คาดหวังนะครับ แต่มันก็จะเหนื่อยและกับการเหน็ดเหนื่อยมากๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้เลี้ยงลูกไปด้วยเหรอครับเนี่ย เสียง
ใช่ใช่ค่ะป่วยนอนโรงพยาบาล
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ อยู่ห้องพิเศษเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็ อย่างที่เก้าพอพอพอได้แนวทางไหมครับเนี่ย ที่จะจับจุด
หนูไม่ค่อยได้ยินอาจารย์เลย
พอพอจะได้ยินไหมครับ
ค่ะมันติดขาดขาดไม่หาย
เน็ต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 ดีอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะมันอู้อู้ขาดขาดหาย
ครับแต่ได้ยินชัดอยู่นะครับ ได้ยินชัดยังครับ ได้ยินชัดไหมครับ ต้องใส่จะเครือข่ายไม่ค่อยดีนะครับมีมีอะไรจะถามเพิ่มเติมไว้ไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะแล้วสุขภาพหนูก็ แข็งแรงอยู่นะคะ
ครับปีนี้ไม่ห่วงห่วงปีหน้าครับ
อ๋อ
ครับ
หนักไหมคะ
ก็ คำพูดเราต้องควบคุมอารมณ์หน่อยนะครับปีหน้าก็จะไม่เท่าไหร่ ครับแต่เราก็ มีพลังพลังชีวิตที่ดีอยู่ครับพลังชีวิตเก่งและแกร่ง ครับ ก็ผ่านอุปสรรคได้ครับ
ค่ะ
ครับถ้าครอบครัวไม่ไม่ไม่ทะเลาะกันหนักนะครับ
ค่ะ
ครับถ้าไม่มีเรื่องครอบครัวก็ผ่านไปได้ดีครับ
เรากัน เรื่องไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าแฟนเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับมันมันก็มีมีมัวเมากิเลสเข้ามาอยู่ในปีหน้าครับต้องรอดู ปีหลังวันเกิดแล้วต้องว่ากันใหม่ครับมาดูกันลองกันใหม่ครับว่ามีเรื่องราวแบบไหนเข้ามามั่งสักเดือนสองเดือนไปแล้วครับ
ได้
ครับ โอเคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ ก็จบไปแล้วครับจากท่านผู้ชมทางบ้านจาก แม่ค้า โทรศัพท์นะครับ ก็หาคันลองชีวิตอาชีพเสริมนะครับก็แนะนำไปตามเนื้อดวงนะครับท่านผู้ชมทางบ้านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับที่อาจารย์ได้กล่าวข้างต้นไปนะครับเพราะว่า ดวงทุกคนมันก็แตกต่างกันไปแต่ละคนนะครับ ครับวันนี้ก็หมดเวลาเวลาหมดอาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอาจารย์อ้นสิบแต้มเลยนะครับวันนี้ ลาก่อนครับเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ